ตอนนี้น้องก็ได้แปลงร่างไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอให้ช่องไปไวๆคน subscribe หลายๆเด้อคนไทยมักหลาย
ผู้ใดนี่
ผู้ใดนี่
ดาแน่ไม่แดงดาแน่
หน้าแดกดากน้องเด้นี่นะน้อง
กราบสวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนตอนนี้น้องก็ได้แปลงร่างไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่หน้าผมเนาะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งหลายเนาะที่ว่ามาเมคอัพให้นี่เลย
อ่ะโปรโมทเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
โดยสบายดี
ซื้อคุณพี่
เจเจ
เจเจ
สุดจากหาได้ดิเจ้า
หานเสน่ห์
ทานค่ะเสื้อผ้าเสน่ห์เนาะเมคอัพพร้อมดูสุดในพร้อมเสื้อจากห้างพร้อมบอกเลยว่าคุณหับเหมาเนาะหับเหมา
ฝากในเด้อ
เนาะ
มาอาหารเฮามันมีเซาสูตรแล้วก็มีอหยังที่เป็นแบบเซาสูตรหลวงพระบางแล้วก็ขายสูตรนุงหลินทั่วไป
บ็อกเซอร์กับมีเป็นบอได้ยินว่ะ
แมน
ไปติดตามเพจคุณได้เนาะเสน่ห์เนาะเพจเสน่ห์เพจเสน่ห์
เพจนี่
เพื่อนเสน่ห์เนาะ
เงือนเสน่ห์เออแมน
เพจเสน่ห์
บังเด้อขอไปเอาอันนี้ก่อน
นี่
สนีดีไซน์
ก็ได้มาเป็นสุดสีบัวเนาะคืออย่าบอกทุกคน
เป็นยังไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะคือมื้อนี้ก็จัดไป3สุดเลยเราก็เมื่อกี้เป็นสุดเดรสเนาะก็ถ่ายรูปอย่างไปแล้วแล้วก็จะเป็นสุดลาวแล้วก็ซิมีสุดเป็นสุดหลวงพระบางเนาะอันนั้นเป็นสุดแบบเต็มเลยเนาะจัดเต็มเนาะเพื่อเดินแบบเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามเนาะสิเก็บภาพบรรยากาศในงานให้เบิ่งตื่มเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสาวๆก่อนเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มพากันพร้อมแล้วเนาะแล้วก็สวยกันหมดทุกคนละไปฮู้จักสาวๆแต่ละคนกัน
สบายดีสบายดีแล้วเราบ่ถ่ายได้แล้วบ่บัดนี้แนะนำตัวเองแน่ว่าใส่ชุดนี่เขาเรียกว่าชุดอีหยัง
สวัสดีคือว่านุ่นธิดาจันทร์วิสีสมบัติเด้อกะวันนี้แมนใส่สุดลาตีเนาะของแบรนด์ทาเวสซึ่งก็จะเป็นแบบคล้ายๆคือคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นเรียบหรูดูแพงเรียบๆง่าย
เนาะสาวเพิ่นอ่ะแล้วคนต่อไป
สบายดีจะเจี๊ยบน้องมณีพรศิลปินจากเปิดโมเดลลิ่งวันนี้กลับมาในสุดที่แบบผสมผสานกันจะเป็นทรงแบบเสือป้ายหลวงพระบางแต่ก็จะมีความแฟชั่นมาจากแบรนด์สุดา
เนาะย่างก็ต้องได้ระวังหน่อยนึงเนาะจนได้สิไปเหยียบหางเพิ่นเนาะ <coughs> สบายดี
แปลงทาง
แปลงร่างแล้วแต่ละคนก็มีแต่ผู้งามๆนะวันนี้เนาะปกติก็งามอยู่แล้ว แต่ว่าแต่งหน้าใส่ชุดลาวอย่างแบบหรือว่าชุดอย่างให้งามขึ้น
มื้อนี้ เป็นคนเรียบร้อยหนึ่งมือ
อ่ะแนะนำเนี่ยอันนี้เป็นชุดอีกอย่างจังใด
ชุดนี่แหละเนาะชุดที่ทุกคนเห็นตลอดเนาะนี่ก็คือแบบชุดประจำชาติลาวนั่นเองเนาะเสื้อไหมชิ้นไหมแซ่บปะเบียง
แน่
และกาธรรมดาต้องเก้าผมแหละแต่ว่าผมสั้นเก้าบ่ได้
อันนี้ก็ได้กันก็งามพิการ
ก็เลยทรงนี้ไปคุณหญิงแม่ไปดู
นี่อันนี้ก็ต่อมาเนาะนี่น้องสาวนาตาลีใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะ
สบายดี
อันนี้เป็นชุดเอียงจ้ะเขาเรียกว่าชุดอย่าง
กับโบแน่ใจกันชุดลาตีทั่วไปจากแบรนด์ไอบิลลี
นี่เนาะ มีห่างพอเนาะ
ทุกคนมีหางหมดเลย
มันยาวๆเนาะ
ทุกคนแบบต้อง
เรื่อง
ห่างกันหน่อย
ถ้าติดตามก็ได้เนาะแล้วก็ต่อไปนี่
สบายดีเดินแบบรุ่นเดินแบบในยุคโควิดเนาะเขาต้องมีเฟชชิล
และนุ่งที่สุดสุดในมือนี้เป็นสุดเอียงจังไดจ้ะ
ก็จะเป็นลาตีเนาะอันนี้แม่นเตรียมมาเอง
อ๋อเตรียมมาเองเนาะนี่ทำงาม
ค่ะ
ต่อมาจ้านี่
สวัสดีนูนูเด้อ
พอดีเบิ่งหนังเพื่อนทางกันแล้วเนาะ Time Family Time
Family Time
มื้อนี้มาในธีมของอีหยัง
สุดลาตีสีดำเนาะ มาแล้วของเสือเสน่ห์เด้อของเสือเสน่ห์งาม
นี่ เบิ่งสาวๆไปแล้วก็จะไปเบิ่งหนุ่มๆอีกบานหนึ่ง
เครื่องประดับยังอยู่
นี่
คำปลอมกันได้นะ
แบ่งครึ่ง
แบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเลย
ในถุงนั่นแหละแม่มา
ยังเหลือเครื่องประดับเนาะจะได้ขอให้เพื่อนเป็นสปอนเซอร์เครื่องประดับพร้อมอันนี้ก็เพชรหลายกะลัดเติบได้นี่
เครื่องประดับจากไสนี่
เสน่ห์คือกันจากเพื่อนเสน่ห์คือกัน
อย่าป่นคอยเด้อเพชรมื้อนี้จัดไปหลายกะลัดเด้เออ
อืม
ยังบ่ชื่อโอ้ยจำปาเน้มผูได้เนาะพอดีเลยเสื้อนะ
อืม
พอดีแบบอิงติ้งอีหลีพี่น้อง
ปานตาใส่
นะตบท้องเขากัน
ไม่ได้ขาดทุนนะแต่เป็นกำไร
อืม
เนาะดนๆเนาะสาวลาวหลายๆชีวิตเนาะจึงจะมาปรากฏกายเชิงเวทีให้เห็นนะพี่น้อง
โอ้วันเลย
อยากได้มงกุฎนะ
เอา
18มงกุฎให้ในจักบาทได้ปะ
บ่คันสิเป็นมงกุฎอ่ะบ่ใส่ก็ได้แม่นวะ
แม่
มันมีในโตนะ
โอเคสวย พร้อมค่ะ
ยังค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปกันเลย
อันนี้น้องสาว งามหลายลูก
สบายดี
แนะนำตัวเนี่ยล่ะ
โดยสบายดี ຊື່ดวงใจ วงสา อายุ 12 ปี
อันนี้ໄດ້ຕຳແໜ່ງອີ່ຫຍັງນີ້?
Miss Asian International.
ຂອງຢູ່ໃສ? ປະກວດຢູ່ໃສ?
ປະກວດຢູ່ໄທ.
ອໍ ອັນນີ້ສາວລາວ ແຕ່ວ່າປະກວດຢູ່ໄທເນາະ ໄດ້ມົງກຸດນີ້ ນີ້ງາມເນາະ ນີ້ ມາໃນທີມຂອງ ຄັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຊຸດຫຍັງ?
ຊຸດລາຕີ.
ຊຸດລາຕີເນາະ ຂອບໃຈ.
ໃຈ.
ນີ້
ຕັ້ງນຳໄປຫາເนาะ ตั้งนำไปหา
บ๊ายบาย
<laughs>
ฮัลโหล
ຕອນນີ້ຊິຂໍໂຕເຂົ້าไปด้านในกันก่อนเนาะป้า ເອົາ ຢ່າໜີປ້າຂ້ອຍເດ້ ຂໍໂທດ.
ใช่เหรอ
บรรยากาศอบอุ่นเนาะ
ອົບເອົ້າວັນນີ້ນະ ອົບເອົ້າ.
ผม
ใส่อันนี้
ອັນນີ້ເຈົ້າຊິເອົາພວກຂ້ອຍໄປຂາຍແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ ຊ້າແທ້.
ເປັນຫຍັງຕ້ອງແຕ່ງໜ້າກ່ອນ?
ອຸ້ຍ ສູມ
ດຽວນີ້
ແພງເດ້.
ຊັ້ນສາມ.
ເປັນຫຍັງຕ້ອງແຕ່ງໜ້າກ່ອນນີ້?
ເອົາ ເຮົາກໍຢາກຫຼໍ່ຄືເຂົາເຈົ້າ.
ເມເນເຈີ ເມເນເຈີ
BTS อันอยู่ญี่ปุ่นนั่นน่ะ แย่กว่านี้
ຢ່າຕົດເດີ.
ຄັນ 8 ໂມງຕີນຍັນເຂົ້າ.
ດຽວນຸ່ນຊິພາຍ່າງເດີ ນຸ່ນນີ້ນະ.
ພ້ອມແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຽມຂຶ້ນໄປຊັ້ນ 3 ເນາະ ເພື່ອຍ່າງຂຶ້ນໄປ
ຊັ້ນ 3 ເອົາລະເດີ
ຂຶ້ນໄປ ເພື່ອຍ່າງຂັ້ນໄດຂຶ້ນໄປຊັ້ນ 5 ເชืອກ ເຊືອກ ເຊືອກ. ຍັງມາເລີຍ ພ້ອມບໍ່ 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 ພ້ອມແລ້ວ ໄປຄ່ະແມ່ໃຫຍ່ ແບ່ງເຄິ່ງ ແບ່ງເຄິ່ງວັນ ເຄິ່ງໜຶ່ງ ກຳມະການເຄິ່ງໜຶ່ງ. ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ ຜົມຊົງນີ້ນະ ຂ້ອຍກໍຊິແບບ ຊົງຄືເຈ້ເດີ ເຫັນບໍ່ ຊົງດຽວກັນເລີຍ. ເອົາ ຄືກັນເລີຍ. ຂໍໂທດ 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 ເຕະຜູ້ບ່າວພ້ອມ. ອັນນີ້ຈະເປັນຊຸດສາວຫຼວງພະບາງ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ສ່ວນອັນນີ້ຈະເປັນຊຸດສາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນຊຸດ
ໂຄວິດ-19 ປ້ອງກັນ
ວ່າດ້ວຍມາດຕະການໂຄວິດ-19 เราก็จะใส่หน้ากาก ຫຼືເອີ້ນຫຍັງວ່າ ເຟສຊິວ
ເຟສຊິວ ແມ່ນແລ້ວເນາະ ເຟສຊິວ.
ພ້ອມແລ້ວ ພ້ອມບໍ່?
ພ້ອມແລ້ວ ສອງກ້ອງ ຍິງມາໂລດ.
ດຽວຝາກເປັນກຳລັງໃຈພວກເຮົາແດ່ເດີເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນພີ່ໆທັງຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ວ່າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ຂອບຄຸນໄວ້ກ່ອນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຕອນນີ້ຄລິບນີ້ຊິໄດ້ອອກມື້ໃດເນາະ ກໍຖ່າຍເກັບໄວ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບັນຍາກາດຄັ້ງໜຶ່ງໄດ້ມາຮ່ວມງານເທດສະການໜັງເມືອງແຄນທີ່ຂອນແກ່ນຝັ່ງໄທເນາະທຸກຄົນເນາະ ດີໃຈຫຼາຍໆເດີ. ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ເຮົາມາເຈີກັບພີ່ບອຍ
สวัสดีครับ
ພີ່โทนี่เนาะ ເປັນຜູ້ກຳກັບໜັງອ້ອມກອດເຂມມະລາດເນາະ ທີ່ວ່ານ້ອງເຄີຍສະແດງ.
ใช่นิดหน่อย ขึ้นมาขึ้นหน่อยด้วย
ຖ່າຍຮູບກັບອ້າຍບໍ່?
ບອກກະສັ່ນ ຫູກະສະປັນເລີຍເນາະ. ເປັນຜູ້ກຳກັບໜັງຜູ້ບ່າວໄທບ້ານ ເດີຊີຣີເນາະ ຄົນດັງເລີຍເດ້ນີ້ ບໍ່ເຈີເພິ່ນດົນເນາະ.
ຄິດຮອດ ຄິດຮອດນ້ອງສາວ.
ຄິດຮອດຄືກັນ. ຕໍ່ໄປນີ້ພີ່ມີຜົນງານຫຍັງບໍ່ພີ່ ທີ່ຈະໄດ້ຕິດຕາມ?
ລໍຮ່ວມງານກັບສາວລາວຜູ້ໜຶ່ງຢູ່.
ອໍ ເນາະ ຖ້າຕິດຕາມເນາະ ເບິ່ງຜົນງານ.
ອາດຈະເປັນຄົນຖ່າຍຄລິບຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ອຸ້ຍ ສະດຸ້ງເລີຍເດ້ນີ້.
ດຽວກໍມີໂປຣເຈັກຢູ່ ກຳລັງຕຽມຢູ່.
ໂດຍ ຝາກຕິດຕາມເດີເນາະ ຫຼາຍໆຄົນອາດຈະຄຸ້ນໜ້າຄຸ້ນຕາເພິ່ນເລີຍເນາະ. ໂດຍ.
และตอนนี้นะคะ เวทีดารานะคะ จากทาง สปป.ลาว ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ แข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะ
คุณสมพงษ์ คุณาปฐมนะครับ หรือ eedponglang สะออน
โอเค ได้เลยค่ะ พร้อมด้วย
นะคะ เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะคะ ณ โรง ปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีค่ะ ขอต้อนรับ
มันปวดร้าว จนมาพ้อเจ้าคน ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดฮวงข้าว ลมเหนือพัดมา
นำไปนะคะ ประชาสัมพันธ์ต่อนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านด้านบนเวทีนะคะ
ຕອນນີ້ກະແຕ່ງອົງຊົງເຄື່ອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ກໍຈະມືດໆແດ່ຈັກໜ່ອຍ. นี่แม่นางน้อย จะไปไหนเหรอ อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้า จะไปเดิน
เก็บหอย
จะไปเดินเก็บหอย
อ๋อ แล้วเจ้าล่ะ จะพา เอ้ย
นั่นตัวอะไร
จะพาท่านหมื่นไปไหน ฝนก็ไม่ตกนี่ กางร่มทำไม
ไปเฮ็ดบุญเจ้า แดดมันຮ້ອນ
ແດດມັນຮ້ອນເຈົ້າ.
ນ້ອງອີເປັນລົມ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງອີເປັນລົມ. ດຽວຍັງມີອີກຝັ່ງໜຶ່ງພ້ອມ.
โอ้โห เก่ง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 
ตอนนี้ก็เดินแบบฮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເປັນ 10 ນາທີທີ່ແບບຮູ້ສຶກວ່າຍາວນານເຫຼືອເກີນເນາະ ແບບຕື່ນເຕັ້ນ ພາກັນຂຶ້ນໄປແບບຍິ້ມຈົນສຸດເໜັງເດໆໆໆ ບໍ່ຮູ້ວ່າພີ່ໆທາງບ້ານເຫັນບໍ່ເນາະ. ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດນ້ອງສາວຫຼ້າເຮົາ?
ຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນແລ້ວກໍດີໃຈແຮງ
ເນາະ. ໂດຍ ເພິ່ນນະອອກໄປເປັນຄູ່ໄດ໋ ໄອ້ເຮົາຫັ້ນບໍ່ມີຄູ່ ໝາຍເຖິງຜູ້ບ່າວຫັ້ນນະ. ເນາະ ຕອນນີ້ພວກເຮົາຫຼັງຈາກ
ໄປຖ່າຍຮູບໜ້າແບັກດຣອບກັນກ່ອນ
ເດີນແບບແລ້ວ ເຮົາຊິພາກັນໄປຖ່າຍຮູບໜ້າແບັກດຣອບ ປະ ນຳໄປພ້ອມໆກັນເລີຍ. ໄປກັນ. เป็นยังไงบ้างอเจ้า โล่งไหม โล่งไหม
โล่งเลยจ้า
ผู้ใดนี่
ผู้ใดนี่
ด่าแน่ แม่แดงด่าแน่
หน้าแดกดากน้องเด้นี่นะ น้อง
คิดฮอดเด้อแม่เด้อ
คิดฮอดเด้อีหล่า เพิ่นมามื้อนั้นบ่เห็นแว่อีแม่
มื้อนั้นลูกสิไปหาอีแม่ อีแม่ว่าอีแม่คาอยู่โรงพยาบาลเฝ้าอีพ่ออยู่ ลูกก็เลยบ่อยากລົບກວນ.
แม่คะ ถ่ายรูปด้วย
เอา ถ่ายรูป
ลิลลี่
ลี่เอ้ย มาถ่าย มา หนูขอถ่ายรูปด้วยได้บ่ เจอยายแดงเนาะ คิดฮอดคิดถึง อุ้ย เพิ่นยังจื่อเฮาได้เด้ ดีใจเพิ่นหลายเนาะ หาแดกดากมึงเอ้ย <laughs> สะเลิกแกนเพิ่น เนาะ เดี๋ยวสิให้คุณแม่เพิ่นถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปถ่ายຮູບນຳເພິ່ນເນາະ. ນີ້ ສະບາຍດີ ໜຸ່ມລາວ. ຊື່ຫຍັງຄະ?
ຊື່ຊ່າງຮຸນພັກ. ຊ່າງຮຸນພັກ.
ຄົນເກົາຫຼີຕົວນີ້.
ໂດຍ ຄົນເກົາຫຼີ.
ເກົາຫຼີແທ້ໆນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄິດວ່າໜ້າຄືເກົາຫຼີ.
ເປັນຫຍັງຈຶ່ງຢູ່ລາວ?
ຢູ່ຄົນຮູ້ຈັກຢູ່ລາວ ພັກຢູ່ລາວ.
ພັກຢູ່ລາວ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເກີດຢູ່ລາວບໍ່?
ບໍ່ ມາຢູ່ລາວ 2 ປີແລ້ວ.
ນ້ອງ ນ້ອງ ຖາມຫານ້ອງ ໄດ້ເດ້ ໄດ້ເດ້.
ເປັນຮ້ອງເພງ
ມ່ວນ ມ່ວນ ມ່ວນ
ມ່ວນຢູ່ບໍ່?
ມ່ວນ ມ່ວນ ສຽງສົດນີ້ມ່ວນ ມ່ວນຫຼາຍ ຄືກັບຟັງຢູ່ໃນອັນນັ້ນເລີຍ.
ເซ็นทรัลขอนแก่น
ค่ะ โรงภาพยนตร์ SF Cinema ค่ะ บริษัทโฟกัสอารีนาขอนแก่น ต้นตาลขอนแก่นนะคะ แล้วก็ยังมีหน่วยสนับสนุนเพิ่มเติมของเราอีกหลากหลายท่านเลยนะคะ ที่วันนี้เราสองคนไม่อาจสามารถเอ่ยนามได้ทั้งหมด
เพิ่นจื่อข้อย เพิ่นทักข้อยພຸດທະສອນພ້ອມ.
ขอบพระคุณน้องๆทุกๆทีมนะคะ ทั้ง 20 ทีม ทั้ง 60 ทีม
ได้เลยอ้าย
เลยนะคะ ที่มาร่วม วันนี้ใครยังไม่ได้รางวัลกลับไปไม่เป็นไร เพราะว่าปีหน้ามีอีกแน่นอน
แน่นอนครับ
นะคะ
แน่นอน แล้วก็ทีมที่รับรางวัลไปนะครับ
เอ้ย หยังวะ
ใครที่รับรางวัลไป
รีแมนโฮเทล
คือกัน เอาเดียวกันเบิดเลย
นะคะ ที่ไหนได้รางวัล
พี่มากี่วันแล้วคะ
อ้ายมามื้อนี้ เพิ่งมา มากี่วัน มามื้อนี้ แล้วก็เมือมื้ออื่น
มื้ออื่นอันนี้ยังมีเวลาอยู่
อีหล่าสำบายดี
สบายดี
ตอนนั้นอีหล่ามาเมืองไทยเมื่อเดือน 2 เดือน อ้ายมีภารกิจ
วันนี้นะคะเราสอง
อีหล่ามาหลานอยู่
อยากไปหาอยู่ มื้อใดอ้ายว่า
ยินดีต้อนรับ
ดีใจเด้อที่อ้ายจื่อชื่อหนูได้
จำได้
ติดตาม
อ้ายเป็น FC อยู่
วันที่ 24 25 ພຸ້ນລະ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ແລກເລີຍ.
ແມ່ນ.
ກັບມື້ໃດຄັບເນີ້ຍ?
ຊ່ອງກຳລັງໄປ
ໂດຍ
ໄປເຊັກອິນເຊັກເອົາພ້ອມກັນ.
ແມ່ນໆ
ແລ້ວໜູຊິທັກຫາ
ອີหล่ามีเฟซมีหยังอ้ายบ่
ມີ ນີ້ ນີ້
ເອີ ທັກໄປໃນເຟສອ້າຍກໍໄດ້.
ທັກແລ້ວອ້າຍບໍ່ຕອບ.
ເຮົາໄດ້ເປັນໝູ່ກັນບໍ່?
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ອ້າຍບໍ່ຄ່ອຍອັນນັ້ນ.
ຖ່າຍຮູບແລ້ວ ຜົມຕາມເຈົ້າຢູ່.
ເອີຍ ອີ່ຫຼີບໍ່ຄະ? ອີ່ຫຼີ ຫຼາຍໆມາ.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ຂໍເຟສອ້າຍເພິ່ນເລີຍ.
ໃສ່ລະ
ແອັດເຟສອ້າຍມາແລ້ວ.
ເອົາໃຫ້ເພິ່ນຖ່າຍຮູບກ່ອນ.
ຜົມຕາມເຈົ້າຢູ່.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ໄປລາວ ມື້ນັ້ນໄປລາວ ນ້ອງພຸດທະສອນກໍພາໄປກິນໄອ້ຂະໜົມເສັ້ນ ໄປກິນອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ຈຳໄດ້ຢູ່.
ເຂົ້າປຸ້ນແຈ່ວຂີງ.
ແລ້ວພີ່ກໍພາໜູໄປກິນອັນຫຳແບ້ ແຊ່ນ້ຳປາດິບໆອະ.
ນີ້
ຮັບແດ່ເດີ້ຄ່ະ.
เออ เดี๋ยวนัดรับ มา
ถ้ามื้อหน้าพี่ไปลาว หนูสิพาพี่ไปกินเลือดแปงเป็ด
เลือดแปง เลือดแปงเนาะ
จัดไปแล้วแม่นบ่คะ
เคยอยู่ โอ้ย เป็ดยังบ่เคย เดี๋ยวพ้อกันอยู่พุ้น ขอบใจเด้ออีหล่าช่อง ขอให้ช่องไปไวๆ คนซับสไครบ์หลายๆ เด้อ คนไทยมักหลาย ขอให้อีหล่าแบบเจริญเจริญ รุ่งเรืองรุ่งเรือง
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่อีทเด้อ
เจ้า เจ้า
ຊິບໍ່ໄດ້ໄປຂໍຖ່າຍນຳພີ່ອີດນຳບໍ່ ຈະໄປຂໍ
ໄປເລີຍ ມື້ໃດວ່າງມາກິນເຂົ້າເດີ້.
ໄປຂໍອອກຊ່ອງເພິ່ນແດ່ຊີ້ນະ.
ໄປເດີ້ ໄປເດີ້ ອີຫຼ້າ.
ອີ່ຫຼີເດີ້.
ຂໍອີກບາດໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ.
ໂດຍ ພໍ້ກັນອ້າຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ເນາະ ຕອນນີ້ໄປ ອອກໄປກ່ອນ.
ອອກໄປ
ອ້າຍ ອອກໄປນອກໄປ. ໄປແບບຟ້າວໆ ຂະໜາດເລີຍ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍເສັດງານກັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ທັງເດີນພົມ ເດີນແບບ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຢ່າງ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນຫຍັງເນາະ ໄປ ຕອນນີ້ອອກໄປນອກກັນ. ເປັນຈັ່ງໃດທີມງານຕາກ້ອງເຮົາ? ສູ້ໆ. ຕອນນີ້ເນາະ ກະເສັດພາລະກິດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນທຸກຄົນຫຼາຍໆ ທີ່ວ່າເບິ່ງຄລິບນີ້ຈົນຈົບ. ຕອນນີ້ພວກເຮົາ ແລະກະທີມງານ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ແນະນຳຕົວແດ່ຈ້າ.
ຊື່ວາລີ.
ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍເຫັນເຈົ້າຮ້ອງເພງຢູ່.
ແມ່ນ ເລີຍໄດ້ລາງວັນ.
ຮະ?
ໄດ້ລາງວັນແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ແຕ່ວ່າຍ່າງງາມແຮງ.
ອຸ້ຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ
ຄ່ະ.
ວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນຍ້ອງເກັ່ງເນາະ. ຕອນນີ້ຕ້ອງຂໍຕົວໄປແລ້ວເນາະ ກໍຂໍຝາກກົດ
ໄລ
ກົດແຊ
ເປັນກຳລັງໃຈ ຊັບສະໄຄຣບ໌ນຳ.
ບາຍບາຍ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
สาวไทยใช่ไหมคะเนี่ย
ສະລາເຮ
ສະລາເຮໂຍ.
ຮັກເຈົ້າຫຼາຍ.
ອັນນະ
ຫຼາຍ.
ໄປກິນເລືອດແປງເປັດໄປ.
ຫຍັງ?
ໄປກິນເລືອດແປງເປັດ. ບາຍບາຍ ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ວ້າວ.
ຖ່າຍຮູບ.